เป็นวิบากกรรมของเราผู้หนึ่ง ที่เขาให้มาเกิด และต้องทำหน้าที่บอกว่าหนีไม่ได้ เคยหนีแล้ว หนีไม่รอด เลยต้องยอมจำนนเป็นคนบอก เอาบอกก็บอก แต่งั้นถูกจัดสรรมาเหมือนกัน ว่าให้มีหน้าที่มาบอก ที่มาเกิดเนี่ย ก็เลยมาบอก เดิมทีไม่รู้เหมือนกันไปทำหน้าที่อื่นๆเหมือนคนทั่วๆไปอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันแหละ แต่ผลที่สุดแล้วมันหนีไม่ออก นี่ ที่จะมาเกิดก็ให้มาเกิดเพื่อจะอันนี้นี่มาบอกอันนี้ต่างหาก ไม่ใช่อีอย่างง้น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  เหรอเอาก็ไม่รู้อ่ะ ธรรมะก็เลยต้องจัดสรรมาแล้วมันนั่งบอกพวกเราอยู่เงี้ย บอกบ่ได้ ไม่ได้คิดค่าบอกหรอกเนอะ บอกบ่ได้ ไม่ได้แลกกับอะไรเลย บอกสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ บอกแล้วคนจะเชื่อมากเชื่อน้อย ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ บอกยังไงคนเขาเชื่อน้อยไม่รู้แล้วแต่เขาดิ ใครจะบังคับให้ใครเชื่อได้เล่า แต่บอกแล้วอะ ตามที่ให้บอกบอกหมดแล้ว บอกตรงแล้วเป็นใช้ได้ สำหรับจำนวนผู้ที่จะเชื่อ หรือไม่เชื่อ เกินวิสัยของผู้บอกแล้ว ไม่เกี่ยวกัน ต้องหาวิธีที่จะให้เขาเชื่อกันเยอะๆสิเฮ้ย ไม่ใช่หน้าที่แล้วอีนั้นน่ะ ได้นำเอามาแล้วซึ่งความจริงและได้บอกแล้ว อันควรใครจะได้ รู้ได้ยินได้ฟังไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วจะต้องให้เราไปต้อนซ้ายต้อนขวาอีกไม่ใช่แล้วเราเคยถกเถียงกับเทพเทวดาเลยเนอะ โอ้ก็เรื่องอะไรกัน จะให้เราไปโฆษณา ไม่ใช่ฮะ รู้ว่าตรงนี้มีการบอก ใครอันควรจะได้ฟังก็มาเองดิ ทั้งที่ถูกต้องเป็นอย่างนั้นที่เทวดา ก็เธอไม่ติดป้ายเธอไม่ โฆษณานี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วอีนั้นนะ วันนี้วิสาขะ ถ้าสมมุติว่ามีเณรอยู่องค์เดียวอยู่ด้วยกันสององค์ก็เทศให้เณรองค์เดียวนั่นแหละฟังบอกแล้ว ได้บอกแล้ว ทำไมไม่ไปเกณฑ์ชาวบ้านมาฟังเอ้ยไม่ใช่หน้าที่แล้ว ถ้าจะเป็นตรงนั้นหน้าที่ก็คือ พวกท่านและเทวดาเป็นหน้าที่ของพวกท่านต่างหากมีอานุภาพ ใครละเป็นญาติของท่าน ท่านต้องการแค่จะให้ใครได้ยินได้ฟังท่านก็ไปบอกมาที่ไปบอกญาติท่านมา ทำหน้าที่ต่างๆกันไปสิโอ้จะให้ทั้งคนเทศคนบอกไปต้อนไปกวาดมาอีกไม่ใช่ ไม่ใช่ เราอยากดังอย่างนั้นนะ อยากให้คนมานับถือมากๆมาฟังมากๆเฮ้ย อย่าให้เป็นอย่างนั้นที่ ไม่ใช่ นะ สิ่งเหล่านี้ได้ถกเถียง ตอบโต้กันมาเรียบร้อยแล้ว ที่มาเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย ผ่านการโอ้ไม่รู้ ตรึกแล้วตองอีกแล้วเราเป็นคนช่างคิดช่างนึก ช่างสารพัดต้องถกเถียงกันให้เรียบร้อยก่อนนะใครผิดใครถูกยังไงต้องว่ากันก่อนนะ กับมนุษย์กับเทวดาทั้งหลายนี่ต้องว่ากันก่อนหน้าที่ใครหน้าที่มันเอา หน้าที่เราบอกเราก็บอก มีเหตุมีผล มาอย่างนั้น ไม่ใช่ดันเดาบอกกันหรอก มีหมดต่อรองกันเรียบร้อยแล้ว มันทั้งหลายเป็นไปตามธรรมะจัดสรรจริงๆแล้ว แต่ละท่านที่ได้นั่งอยู่ในลานธรรมณสถานแห่งนี้นี่ อยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมะจัดสรรทั้งสิ้น ไม่ใช่เราปรุงแต่ง ไม่ใช่เราเสแสร้ง แกล้งหลอกล่อชักชวนชักจูงด้วยวิธีการต่างๆใช้เล่ห์อุบายเพื่อจะให้พวกท่านมาไม่ใช่ ดังนั้นเราถึงบอกมองหน้าแต่ละคนนะ แต่ละคนล้วนแต่ไม่รู้ละ อะไรนำท่านมา ธรรมะจัดสรรต่างๆทั้งหลายของท่านเองนำพวกท่านมาเอง เราก็มานั่งดูความอัศจรรย์อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ อันนั้นก็ใช่ เป็นอย่างนั้นธรรมะปฏิบัตินี่ ไม่ใช่มานั่งแต่งนะวันนี้จะเทศเรื่องอะไรดีบ้าง หัวข้อขมวดมาขมวดไว้น่าจะเทศอย่างนี้มันถึงจะได้เข้าบรรยากาศอีอย่างนี้ไม่เข้าบรรยากาศมันนี่น่าจะมีกรนิดแยมเข้าไปด้วยนะมันจะได้ดูคลึกครื้นเอ้ยไม่มี ไม่มีอย่างนั้นนะ แล้วแต่ฮะสดๆของมันนะ ตรงนี้ตรงนี้ ก็จะออกมาเป็นตามนั้นของเขา วันนี้บรรยากาศอย่างนี้ฤดูนี้เดือนนี้วันนี้ กันนี้จะออก เขาก็ออกมาเองอะ กันนี้จะออกก็ออก นี่ก็เรียกธรรมะปฏิบัติ ธรรมะ ล้วนๆจริงๆ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ผู้ที่จะได้ประโยชน์จากการตรัสรู้ คือหนึ่งมนุษย์ สอง อมนุษย์ ถ้าสรุปแล้วจริงๆคือได้หมด ทั้งมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
มนุษย์ทุกคนหรือ บางพวก
Dhammaṃ
บางหมู่
saraṇaṃ gacchāmi.
ทำไมลำเอียงไม่ใช่ลำเอียงหรอก มนุษย์ที่มีบุญ ญาธิการสร้างมาจึงมีสิทธิ์ได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่มี ไม่ได้ยินได้ฟังหรอก มีจำกัดเหมือนกัน ที่ว่ามนุษย์ ก็คือมนุษย์บางพวกจึงกล่าวอย่างนั้น ไม่ใช่ทุกพวก มนุษย์ใจบาปหยาบช้านี่ไม่มีสิทธิ์ ที่จะได้ยินได้ฟัง แล้วก็มีการไปดลจิตด้วยให้มันไม่คิดอยากจะนึกจะฟัง ไม่เห็นมันเสียดายเลยที่ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง ไม่เห็นเสียดายเลยที่ไม่ได้ทำบุญทำทานดีซะอีกสิ ไม่หมดไม่เปลืองไม่เสียเวลา นั่นให้ไขว้เขวคิดไปเสียอย่างนั้น สำหรับผู้ไม่มีบุญ
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.